ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้มายามเบ็ดครับ ใส่เบ็ดไป ถึง20 คันไม่รู้นี่ <laughs> พอดีฝนน่ะลืมครับผมยามมาแล้ว สักหน่อยนึงนี่แหละครับผม ได้มาอยู่ครับนี่ ได้ปลาไหลสองตัว กับปลาดุกตัวหนึ่งครับผม ที่แรกว่าจะไม่ได้ถ่ายครับผมฝนน่ะลืม นี่ก็ยังละลืมอยู่ครับผม กลัวพี่น้องพลาดช็อตเด็ดเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีตัวไหมหลังที่เหลือไปครับ ครับ มาถึงขั้นนี้ก็มีดึงครับผม มีดึงอยู่แต่ไม่รู้จะมีตัวไหม ต้องแหวกยาเข้าไปครับโอเคเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ มาดูคันนี้กันครับ ทำไมมันขึ้นฝั่งอย่างนี้เหรอ ไม่เป็นปลาไม่ลากขึ้นฝั่งนี่ <laughs> ไม่แน่ใจครับ ว่ามันใช่ปลาไหม ถ้าลากขึ้นฝั่งส่วนมากไม่ค่อยใช่ปลาครับ ต้องระวังครับผม โน่ใส่เบ็ดผมเมื่อกี้นี่ เอา หาย เจอแล้ว ปลาครับ เป็นปลาครับผม นี่ เห็นมาแล้วครับนี่ ปลาไหลตัวที่3ครับโอ้ยมืดเลย อ่ะโอเคเก็บครับ มาแล้ววันนี้ ครับคันนี้มีดึงครับผม ถ่ายตึงเปี้ยเลย อ้าว ถ่ายตึงเปี้ยทำไมมันมาเร็วๆ โจ๊กเลยครับ ปลาอย่างนี้ก็ต้องโจ๊กเลยครับ ถ่ายแบบไก่ชิดเลยครับ มีอะไรไหม อ้าว ไม่มีอะไรครับ โอ้ดึงสายเข่งเปี้ย ไม่มีอะไรครับ มีแต่ตัวเบ็ด แค่เหยื่อ โอเคครับ จุดนี้ก็หมดแล้วครับก็ได้อยู่ครับผม ปลาไหลใส่งามๆครับ3ตัวกับปลาดุกตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวไปรุ่นที่ใส่รูไว้อีก 7-8 คันครับ ไปกันครับ ครับ ก็มาถึงจุดที่ผมย่อนรูปลาไหลแล้วครับผม ไปลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหม แต่เมื่อคืนผมได้ไปตัวหนึ่งครับงามคันครับผม เงียบ ครั้งแรกอะเงียบมั้งครับนี่โอ้ เงียบครับ ทิ้งไว้นี่แหละ รุ่นคันอื่นครับ รุ่นคันนี้ครับผมใส่ไว้ในรูทำไมมันดึงออกไปนู่นล่ะ ทำไมมันดึงออกไปนู่นมันกินแล้วมันดึงออกไปนี่ เดี๋ยวลุ้นกันครับ ดึงไว้สองคัน ดึงออกมาสองคันเลยครับ นี่รอยมันดิ้นดู รอยมันดิ้นรอยมันพันดู โอ้ มันไม่แม่น นี่ดู ไปไม่บัง มันไม่แม่นปลาไหลผมย้อนรูปลาไหลทำไมได้ปลาช่อนระบาดนี่ เอา ครับ <laughs> ไอ้ยะ แล้วคันนี้เหรอ คันนี้ก็ดึงมานี่ นี่สายมันอยู่นี่ คันนี้หลุดครับไม่มีอะไรครับ เอ้ยยะ งั้นก็เก็บปลาช่อนครับผม อย่าใช้สองมือเนาะ จับปลาช่อนกันครับ โอ้ใส่ปลาไหลดูปลาไหล ได้ปลาช่อน ปลาช่อนเขาไปอยู่ในรูปลาไหลเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยดินแรงหลายวะ โอ้ แกะนี่ก็ เอา แกะยากไป ออกมาแล้วครับโอ้ ปลาช่อนกับใส่สวยครับผม นี่ ปลาช่อนก็ ใส่สวยอยู่ครับ โอ้รุดรุดรุดเอาเก็บเนาะเดี๋ยวจะรุดครับ ครับก็มาดูผลงานตอนเช้าครับ ปลาไหล3ปลาดุก1ปลาช่อน1ครับผม ก็ได้ถ่ายดูแค่2-3ตัวเนาะ มันตอนที่แรกฝนมันตกครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายดูครับผม แล้วดูตัวเมื่อคืนครับที่ผมได้ครับที่มันติดเบ็ด ที่ผมหย่อนรูที่ว่า4-5รูที่ว่าปลาช่อนติดเนาะ เมื่อคืนฝนตกดาว นี่ครับ ตัวนี้เลยครับผม เกือบซัมปลาช่อนนะครับนี่ ใหญ่ครับ นี่แหละครับที่ผมได้เมื่อคืนนี่ตัวนี้แหละ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ